เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันใน Roblox ในเมืองหนาวมากเลยนะครับเนี่ยซึ่ง map ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือ The Elf Experience ใน Roblox นั่นเองวู้ฮู้ ก็จะเป็นยังไงนั้นก็ ไปรับชมกันเลยนะครับนี่นะฮะในช่วงนี้นะครับผมเป็นเทศกาลของคริสต์มาสนะครับผมก็เลยมี The Elf Experience กันมานะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับเป็น The Christmas Experience นะครับ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็น The Elf Experience นี่นะครับ เหมือนกันเลยนะ เราสามารถปาหิมะใส่เพื่อนกันได้นะครับผมนี่ไปก่อนนะครับ โอเค นะครับ แล้วเราก็จะทำการไปกันเลยนะครับผม ซึ่งผมโซโล่เดี่ยวนะครับ ดังนั้นก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปกันเลย 5 4 3 2 1 ไป เสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อยไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ อันนี้เป็น jump scare for everyone นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เหมือนเรามาอยู่ในบ้านบ้านหลังหนึ่งนะครับ ข้างนอกนะครับ เหมือนบรรยากาศค่อนข้างที่จะหนาวเหน็บอยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย เริ่มแล้วครับ เย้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  Merry Christmas Merry Christmas ครับทุกคนคริสต์มาสใกล้มาถึงแล้ว เอาล่ะซานต้าได้เขียนอะไรถึงบางอย่างไหม ซานต้าลังบางมานะ Good luck ขอให้โชคดี เย้เย้เอ้า อะไรอ่ะ เขาบอกว่า โอ้ มีเสียงเพลงด้วยนะครับเนี่ย We wish เอ เป็น experience อันแรกกันนะที่ผมว่ามีเนี่ย โอเค แต่ขออนุญาตปิดไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าลิขสิทธิ์ <laughs> Red Right นะฮะ เขียนถึงซานตาคลอสเขียนถึงซานตาคลอสกัน โอเค ซานต้าวันนี้ขอ ของขวัญที่ดีนะเออฉันรักคุณคุณซานต้า เอาล่ะ let's pick up นะครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียง sound ในเกมนะครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงก็ผมไม่แน่ใจว่ามันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ก็เลยแบบเปิดแค่นิดเดียวพอตะกี้นะครับ ให้มันพอได้ยินแค่เสียงพอเนาะ โอเคเขาบอกว่า let's place the letter box นะฮะผมให้เราไปรับจดหมายนะครับ มาโอเค เอาไม่ใช่รับจดหมายสิหยอดจดหมายนะน่าจะประมาณหยอดจดหมายปะ เอาล่ะเราเหมือนเราเป็นอารมณ์ประมาณว่าเราเขียนจดหมายถึงซานต้าด้วยเนาะอาจจะแปลไทยดีกว่านะครับเพื่อความง่ายต่อการเล่นด้วยนะครับผมถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวด้นสดเอานะครับผมเนี่ยง่ายๆเลยครับเขาบอกว่าเราต้องไปนอนนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะต้องทำการเพื่อที่เราจะรอดูนะครับว่าซานต้าจะมาหรือเปล่า ไปกัน เย้เฮ้ เข้าสู่ คืนที่สองมีอะไรไหม
Whopper, Junior, double, triple, Whopper, flame grill taste with perfect toppers. I will, I will, I will.
เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยเอลฟ์ทุกคน เฮ้ย อันนี้ขออนุญาตเปิดเสียงนิดนึงนะฮะดูไฟฉาย29 Robux นี่ไงซานตาคลอสเสียงไม่แน่ใจว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเสียงในเกมไม่ได้เข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อมันติดลิขสิทธิ์ด้วยเนาะ แล้วตอนนี้ก็คือจะต้องมาดูกันนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ โอเค อันนี้คือ เหมือนเป็นปืนเนาะ นี้เราต้อง buy เนาะ cannon เป็น snowball cannon เนาะ
Wait, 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 wait,
อ๋อ นี่ไง follow Fini เย้ ไปกันผมก็เปิดไว้นะแต่บอกว่าเพลงไม่ก็ติดลิขสิทธิ์หรอก นะ โอเค ไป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  เอาล่ะฟินี่บอกว่า นี่คือ จะเป็น store area ด้วยเนาะเอาล่ะเขาบอกว่า เหมือนเราจะต้อง สร้างเหรอ สร้างของขวัญของตัวเองเหรอ นี่อะไร อ๋อ เราสามารถเก็บได้ Snow Santa เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บก่อน ขึ้นไปเก็บก่อนไอ้เกี้ผมเจออยู่ตัวหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะต้องไปตรงนั้นขออนุญาตเก็บไปก่อนขอไปก่อนนี่ก่อนก่อน follow ขออนุญาตเก็บก่อนนะ อะไรก็ตามไปเดี๋ยวหาเราตามไม่ทันโอเคนี่เนาะ โอเค โอ้โหรีบมาก อันนี้จะเป็นทำก่อน คนแซนด์วิช
Sandwich.
โอเค แล้ว continue เย้อร่อยมากเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยทำไมเอลแต่ละตัวหน้าตาแปลกๆอะ เอาละตามเจ้าตัวนี้ไป ที่นี่ the elf โอเค ไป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 รอด้วยรอด้วยโอ้ของขวัญเต็มเลยครับ เขาบอกว่า บึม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 ไม่ใช่นะก็อย่างไรก็ตามนะครับ เราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ อ๋อนะโอ้โหนี่เหมือนเราเข้ามาอยู่ในโรงงานจริงๆเลยเนี่ย อ๋อ นี่ไง Elf Factory ครับทุกคน โรงงานผลิต กล่องของขวัญนะครับของ Elf เหมือนตัวนี้เป็นไกด์ให้เรานะ follow โอเค กลับไป follow ขออันนี้ก่อน เหมือนเราต้องตามหาซานต้าด้วยเนาะ โอเค ไป Visit Santa Office ไปที่ออฟฟิศของซานต้า เฮ้ย ตามไปห้องทำงานซานต้ามันดูแปลกๆล่ะทุกคน มันจะมีอะไรหรือไม่ ไปกัน เอ๊ะน่าจะอยู่ด้านบนนะ โอเคโอเค ไปกันหนึ่งสองสาม
Feliz Navidad.
โอ้โห เฮ้ยกุญแจ เจอกุญแจครับคน อันนี้มันเป็นสต็อกนะครับ สต็อกของสินค้า โอเคครับ เสียงเพลง เสียงเพลงอันเร้าใจซานต้าตัวจริง โอ้โห ชึบชึบชึบ โอเคมาซานต้าพูดอะไรกับเราบางอย่างนะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นการให้แบบ first taking กันเนาะเป็นแบบให้ของขวัญกับเรานะครับ แล้วของซานต้าก็เหมือนแบบให้ขอให้สนุกอะไรทำนองนั้นนะฮะ โอเค นะฮะ จะมีอะไรโผล่มาอีกไหม เราอย่าบอกนะซานต้าหาย ชึบ เอ้า อ๋อ รอด้วย โอเค อ๋อ ฉันคิดว่าคุณเนี่ยคุณจะเริ่มนะครับ หยิบ ของขวัญในตอนนี้นะครับ โอเค ยังเอาล่ะเมื่อเราค่อยคุยกันทีหลังนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เฮ้ย เจอสองตัวแล้ว เจ็ด ทุกคนรับฟังเสียงซานต้าคลอสดีๆนะ เดี๋ยวผมจะรอเงียบๆอยู่นะหนึ่งสองสาม นะครับผม โอเค เอาละเราจะทำการมาเริ่มสร้างของขวัญกันเลยดีกว่า นี่ไง เฮ้ย น้องกระต่าย นี่กระต่ายมาแล้วจ้า นี่ โอเคครับทำการแพ็คของของขวัญกัน เย้ กล่องต้องใหญ่แต่ของเล่นชิ้นอย่างเล็กเลย <laughs> โอเค นี่ครับ ไปกัน ว้าว นี่มันเหนื่อยซะเหลือเกินนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีของเล่นอะไรใหม่แล้วนะ จะไม่น่าจะมีของเล่นเพิ่มแล้วนะทุกคน ของเล่นไม่น่าจะถูกส่งมาแล้วนะครับ โอ้นี่นะครับ building the gift นะครับ โซนสร้างกล่องของขวัญนั่นเองนะครับคำว่าโซนเนี่ยมันไม่มีนะ แต่ผมเพียงแค่ว่าเป็นจุด สร้างของขวัญนะครับ แล้วเราก็ทำการไปคุยกับเอลฟ์มา เอลฟ์ว่าไง Talk to Elf อ๋อเอลฟ์ตัวนู้นเอลฟ์ตัวนู้นหรือว่าเอลฟ์ตัวนี้ โอ้โห ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่อุ้ยนี่มีเป็นกล่องเป็นรูบิกนะครับ แล้วก็มีเป็ดด้วยเนาะโอเค ไปคุยกัน อุ้ย นี่มันผีเอลฟ์ที่ชัดๆเลยนี่นา <laughs> เอาล่ะ คุณโอเคไหม buddy buddy ของฉันน่ะ ฮ่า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  ฉันรู้ เออของเล่นนี่ดีใช้ได้เลย ฉันสิชอบ ฉันอยากได้ของเล่นเพิ่มมานะเธอช่วยหา ให้ฉันหน่อยได้ไหม ว้าวนี่มันดีจริงๆเลย เฮ้ยทุกคน อันนี้เหมือนไปไหนครับเอาล่ะเหมือนว่าเราจะต้องทำอะไรบางอย่างให้กับเอลฟ์ ไปคุยกับเอลฟ์ตัวต่อไปกัน โอ้เอลฟ์นี่มีหลายตัวจริงๆกันแน่มีหลายคนไม่ใช่มีหลายตัวสิ ตัวนี้ว่าไง ตัวนี้เหมือนนักปกตินะ โอเคไหม คุณเป็นอะไรไหมเอ่ย เพื่อนตัวไหนตัวนี้โอเค โอเคครับ มาคุยกับตัวต่อไปกัน อะไรอะ มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่หรอครับโรงงานผีสิงครับฉันคิดว่าฉันจำได้ว่าฉันเห็นบางอย่างนะที่ความปลอดภัยมันมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้หรอเปล่า เอาล่ะไปเช็คในห้อง Security ของเรากัน จะมีตัวอะไรโผล่มาไหมเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ จะมีเสียงโผล่ขึ้นมาแต่ผมไม่เห็นตัวนะทุกคน เฮ้ย นี่เป็น ไอ้นี่อัศวิน ผมเดาว่าน่าจะเป็นอัศวินนะ มันเป็นทหารที่คอยปกป้องนะครับ เอาล่ะเหมือนเราจะต้องทำการเข้าไปข้างในแล้ว3 2 1เฮ้ยทุกคนเราถูกจับ เฮ้ยเราถูกจับสิ โอ้โหทุกนะนี่มันปีศาจเอลฟ์นี่นะ เฮ้ย เธอได้เข้ามาได้แล้วนะเธอไม่มีวันออกไปได้ ของเล่นมนุษย์เนี่ย ฉันไม่น่าจะทำฉันน่าจะวางยาพิษให้มันแล้วเราจะต้องฆ่ามันให้ได้ เอาละ เหมือนว่ามันไม่น่าจะมีทางออกจากที่นี่แล้วให้ตามฉันมา เอาล่ะเราไปทานอาหารเย็นกันดีกว่าไหม แล้วก็ไปนอนเร็วที่สุด เฮ้ยนั่นปีศาจนี่นะ What was that? นั่นมันไหลนะ เอาล่ะ ตามเจ้าตัวนี้ไป ไปกันไปกันไปกัน เราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ที่นี่มันน่ากลัวเกินไป ไปกันไปกันไปกันตามเจ้า follow Fina the Elf ไป ตามเจ้าฟินี่ไปนะครับไม่ใช่ฟีน่าฟูน่าดิฟีน่า อะไรสักอย่างนั่นแหละ ฟิตนี่อะฮะฟิตนี่ฟิตเนส เอาล่ะ เอาล่ะน่าจะมี อย่างให้คุณกินได้ มีเบอร์เกอร์กินเบอร์เกอร์กัน กิน เรียบร้อยอร่อยมาก หยินมีเป็นเบอร์เกอร์นะครับ เป็นโปสเตอร์ต่างๆ เอาล่ะ เรา ได้เวลาไปนอนแล้วเนาะไม่ต้องกังวลน่าจะมีอะไรบางอย่างดีขึ้นนะครับ เราจะต้องทำการ ขึ้นบันได นะครับ แล้วขึ้นไปที่ ห้องนอนของเรา ไปกันไอ้เจ้าปีศาจก็จะมา ไปแล้ว คืนที่หนึ่ง เหมือนเป็นรูปปืนเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ตื่นแล้ว ตื่นนานแล้วนะ นี่ไงเราตื่นแล้ว ขึ้น เหมือนเราพูดอะไรบางอย่างไม่ออกนะครับ แล้วก็เหมือนจะ เมื่อคืนนะครับ เราจะ หลับแบบฝันดีไปนะครับซานต้าเหมือน ต้องการที่จะคุยกับเราอะไรในออฟฟิศสักอย่างนะครับ โอเค ไม่ต้องรอเขา หรือเปล่านะครับ โอเคครับ เราไปที่ ห้องทำงานของซานต้ากันดีกว่าครับ ไปกัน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  นี่ครับซานต้าออฟฟิศ โอเค เฮ้ย เสียงแปลกๆหรือว่ากุญแจหยิบได้ เฮ้ยแต่เราดันซานต้าได้ <laughs> เฮ้ย โอ้ยดันฉันเลยจะขอร้อง ไม่เป็นไรซานต้า เราไปอยู่ดีๆกัน ครับเราจะต้องไปที่bathroom นะครับ บ้านซานต้ามาจากซานต้าติดตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ uncomfortable นะครับ เอาล่ะ เหมือนเดินอะไรสักอย่างนะครับ ใน kitchen เนาะ มีคำว่า kitchen อยู่ห้องครัวนะครับเอาล่ะ เราจะต้องไปดูในห้องครัวนะครับซานต้า follow then that นะครับ มันจะให้ตามใครไปหรือเปล่า ซานต้าก็ขอบคุณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เหมือนเรามาที่นี่นะครับ เอ้ย go to kitchen เจ้าฟินนี่นะครับผมเรียกฟินนี่ดีกว่านะครับ วาร์ปลงมาได้ เอาล่ะ หยิบซัน เอาล่ะ กิน โอเค มีกินเบอร์เกอร์ มีกินแซนด์วิชนะครับ โอเค มีอะไรอีกไหม มองไปรอบๆนะครับ มองไปรอบๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ เอาละเราจะต้องทำการทำความสะอาด น่าจะทำความสะอาดในห้องนี้แน่นอน นั่นไงว่าแล้ว โอเค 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 โอเคโอเค โอเคไปเลย โอเค นี่ อุ้ย ขยะเยอะมากคนเราต้องทำการออกไปทิ้งขยะข้างนอกกัน ไปกัน ไปกันครับ ไปกัน ไปกัน เอาล่ะ ตอนนี้ได้เวลาทำการโยนขยะออกไปข้างนอก นะครับ ไปทางไหนไปทางไหน นี้ไปทางนี้ หนึ่ง สองเฮ้ย นี่มันหมีนี่นะ มีถังขยะนะครับ เอ้ย มันมีเสียงด้วยนะทุกคน เอาล่ะ เหมือนจะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ เอาล่ะ ได้เวลาไปหยิบม็อบมาทำความสะอาดแล้วล่ะ หยิบม็อบ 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 pick up the mop ไปหยิบม็อบกัน ไปหยิบม็อบกันนะทุกคน โอเค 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 ก็ทำการไปหยิบม็อบนะฮะ โอเคครับ หยิบม็อบ เขาบอกว่าไปกันต่อไปข้างใน ทำการ clean ทำความสะอาดนะครับ ทั้งหมด โอเคครับ ไปข้างในกัน ไปข้างใน ไปข้างใน ชูบนี่นะครับทำความสะอาดกันเลยนะครับ จุดนี้ โอเค เหมือนจะมีเสียงว่าไงแต่ผมไม่รู้นะครับ เฮ้ย นี่ไง ของเล่น โอเค pack toys นะครับ แพ็คของเล่น จึ๊บ มาอีกแล้ว เป็นของเล่นหมี เฮ้ย มีเสียงด้วย อะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ย นี่ไง รูบิกนะครับ โอเค แพ็คของขวัญนะครับ อะไรอะเฮ้ย นี่มันจดหมาย ถึงซานต้านะครับ จากซานต้า ขออนุญาตหนึ่งสองสามปื๊ด สอง สามจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ โอ้สะน่ากลัวมาก Pick up letter นะครับ โอ้โห โย น่ะมันไรนะขนลุกซะเหลือเกิน แล้วเพื่อนเราเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตอนนี้ ทำไมคุณถึงยังจะ นะครับแปลไม่ออก <laughs> ตามเขาบอกว่าให้เราไปรีบไป นอนนะครับในที่สุด โอเคครับ โอเคเรา เข้ามาที่นี่ You are right ครับ ไหน เท่าไหร่จ้ะ เป็นเครื่องหมายคำถาม อุ้ยโอ้ย เฮ้ย ทำไมมีเอลฟ์มานอนด้วยอ่ะว้าว ที่นี่สยองเนี่ยกลัวมากทุกคน เขาบอกว่าให้ follow ตามเจ้าตัวนี้ไปนะครับ นี่น่าจะไม่นอนเนาะ ตัวอื่นหลับกันหมดแล้วอะ follow the ปีหน้าตามปีหน้าไป เรียกฟิตนี่ไปนะครับ ฟิตนี่ ไป ไปครับไป ไปไปไป อย่าขวางทางฉันสิ เอาละ เราจะต้องทำการออกไปจากที่นี่นะครับ จะเป็นซานต้าออฟฟิศนะครับเราไม่ไปนะครับ ไปตรงนี้ไปเร็วไปเร็วมันเดินนำนะครับ เราไม่สามารถเดินมันตามมันเราไม่สามารถหรอก ที่จะขาดมันได้อะไรอะ What the password ผมไม่รู้อะ ไม่รู้ เหมือนอะไรบางอย่างนะครับ Come in ไปข้างใน เข้าได้เหรอ เข้าได้เข้าได้เว้ย โอ้ยสาวรถสาวรุระทึกมาก โอเค อุ้ย อะ ได้ achievement ด้วยจบแล้วเหรอ โอ้ ใช่ไหมจบแล้ว ตามหาได้แค่9ตัวเองอะ ตัวที่10หาไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ใครไม่ใครรู้นะว่าผมไม่ได้เดินไปทางไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวรอดูกันก่อนว่าจบยังนะครับจะพูดอะไรบางอย่างอยู่นะครับ เฮ้ย เจ้าตัวนี้ตะกี้พูดนะครับ เอาล่ะเราจะต้องกลับไปที่ที่นอนแล้ว โอ้ เยี่ย อะไรอ่ะ Go to sleep วิเราไปคนเดียวเลยนะประเด็นขออย่าเจออะไรเลย เปล่าผมเตรียมใจมาแล้วครับทุกคนก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ ในที่สองคืนที่สองนะครับโอเค นี่ ได้เวลาไปทานอาหารเช้าเอ้แต่เกมนี้ story นานอยู่อัดมาแล้วประมาณ28นาทีได้แล้วนะฮะเกมค่อนข้างนานอยู่นะทุกคน คนสร้างเนื้อเรื่องใช้ได้เลย เข้าไปที่ kitchen นะครับมาที่ kitchen กัน เหมือนอะไร ready ready นะสักอย่าง เอาละ กินแซนด์วิชกัน1 2 3อ๋อไม่อร่อย <laughs> นี่ไงได้เวลาทำงานแล้ว มันมีซานต้าอีกตัวปะ ไม่น่าเจอเฮ้ยต้นคริสต์มาสขึ้นได้เฮ้ยของเล่นโนบเฮ้ยแพ็คของเล่นกันปึ๊บ นี่ เป็ด นี่สายเอฟเฟกต์พร้อมนะครับ โอเคนี่ครับบาสเกตบอลโอเคบาสเกตบอลบาสเกตบอลบาสเกตบอล โอเค มันมีวิทยุด้วยนะ เหมือนแบบเปิดเพลงฟังได้อะไรอย่างงี้เนาะ ปิดกัน ไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อุ้ย ไฟดับ ไฟดับวะทำไงดีอยู่ใกล้เพื่อนเราดีกว่า เฮ้ย โอ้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  ซานต้างงเฮ้ยเอาละ เราต้องการซานต้าคี เฮ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย ทุกคนช่วยด้วย เฮ้ย ซานต้าคีอยู่ข้างบน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ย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 จุกจุกจุกครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้โอ้โอ้โอ้ยไปหน่อยใครจะให้ไปเอาซานต้าคีง่ายๆนี่มันกุญแจของฉัน เฮ้ยทุกคนฝากกดไลค์ให้ผมด้วยเฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว escape เฮ้ยไปแล้วเออกลับมานี่ แกเอากุญแจฉันไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยมันเสียงใกล้มากเสียงใกล้มากเฮ้ย เฮ้ยไปก่อนไปก่อน ไปแล้วเว้ยไปแล้วเฮ้ย รอดแล้วทุกคนเย้ โอ้ย เฮ้ยมันเอากวางเรนเดียร์ฉันไปแล้วน้ำมันของเล่นน้ำมันรถฉันไม่นะ โอ้ โอเค โอเคครับก็จบลงแล้วนะครับผม เย้นะครับโอ้เนื้อเรื่องนะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผมกับ Merry Christmas ใน The Elf Experience นะครับถือว่าคนสร้างของ Roblox Map นี้นะครับผมค่อนข้างที่จะทำแล้วนะครับก็ดีพอใช้ได้เลยนะครับผมก็ อัดมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคกดมากดกันเยอะๆนะครับทุกคน Merry Christmas กันนะครับ Happy New Year 2025 ที่กำลังจะเข้ามานี้นะครับผมบ๊ายบาย